สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาทำข้าวหน้าปลาดิบกินกันแบบไม่ได้มีอุปกรณ์ทุกอย่างซื้อหมดเลยนะครับ อย่างแรกเมื่อวานเมย์ไปเดินดองกิที่ตรงเอกมัยมา แล้วก็ซื้ออันนี้มา นี่คือหอยเชลล์จุดเริ่มต้นคืออุ้ยน้ำมันจะไหลต้องเทน้ำก่อน ล้างมือก่อน เพราะว่ามันคือของดิบใช่ไหมดังนั้นนะต้องกินแบบ <coughs> สะอาดนิดหนึ่ง สวัสดีครับ <laughs> ก็นี่นะฮะหอยเชลล์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซูชิพวกร้านแบบนี้นะ พอใกล้ๆจะปิดอ่ะเขาก็จะลดราคา แล้วก็มีอันนี้คือโทบิโกะวิธีทำแบบง่ายๆเลยเอาชามมา อันหนึ่งแล้วก็ช้อนแบบไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็ข้าวก็ง่ายๆใช้ข้าวซูชิเลยอย่างนี้ <coughs> แล้วแกะอันนี้เลย อันนี้ซื้อมาตอนลดราคาด้วยมัน280ลดเหลือเท่าไหร่ไม่รู้มีเฉลี่ยละ12บาทอุ้ยเขาจะให้นี้มาใช่ไหมนี่วิธีทำคือของเราก็จะใช้ง่ายๆเลยนะล้างมือก่อนล้างนี้จะใช้น้ำกรองล้างเลยเสร็จแล้วเราก็จะเอาหยิบปลาออกไว้ข้างๆ ง่ายๆไม่ต้องลงทุนเลยเลยแต่ว่าใช้ตังค์ก็คือไปซื้อปกติอะสวัสดีครับได้ยินนะแล้วก็ลอกออกจากเสร็จแล้วก็เอาข้าวใส่เข้าไปในถ้วยเลยนี่เราล้างมือแล้วนะเมื่อกี้ก็ขออนุญาตหยิบอย่างนี้เลยง่ายๆ <laughs> แล้วก็ข้าวไม่พอใช่ไหมเอาข้าวสวยที่บ้านเนี่ยใส่ไปโอ้โหแบบกินแบบบ้านๆเลยนะ <laughs> ไม่งั้นจะได้ texture ข้าวแบบ2แบบ6ก็ทิ้งไปบี้หน่อยนะได้เป็นอันนี้ อันนี้เมื่อกี้เราทำของเรากินไปจานนึงแล้วนะแต่วันนี้เดี๋ยวทำให้เมย์อีกอันหนึ่ง นี่ ข้าวประมาณนี้ข้าวมันก็จะแน่นอยู่เนาะข้าวญี่ปุ่น นี่ข้าวญี่ปุ่นที่เขาให้มาซูชิส่วนนี้ข้าวเราเอง ทีนี้ อย่างแรก เราเอาแซลมอนนี้ใช่ป่ะ เรียงลงไปเลย ง่ายๆเรียงไว้อย่างนี้ จริงๆมันต้องเรียงอย่างนี้นะ ถ้าเอาสวยๆ สิ่งสำคัญคือความสะอาด เวลาทำนี้ต้องล้างมือให้ดีต่อให้เรากินเองก็เถอะเพราะว่า มันแบคทีเรียอะไรต่ออะไรหลายอย่างเลยอะ เนาะ ชึบ อ่ะพอแล้วแซลมอน สวยงาม เดี๋ยวพื้นที่ไปนิดนึงแล้วก็เป็น หอยเชลล์หอยเชลล์อันนี้มันมาตอนมันมาเนี่ยมันมา2กล่อง คือมันมา2กล่อง กล่องหนึ่งอะปกติมัน499แต่ไปซื้อตอนมันลด 50% ก็ได้มา2กล่องก็คือครึ่งโลอันนี้เรากินไปแล้วด้วยจริงๆมันเต็มแปะอย่างนี้เลยนะ ก็คือ2กล่องก็อยู่ที่เท่าไหร่วะ ก็499 เพราะมันลดไปใช่ป่ะโอ้ยคิดไม่ทัน แล้วก็หยิบหอยเชลล์วางไปอันนี้เราละลายน้ำแข็งมาแล้วปกติเราถ้าเรามาแช่ช่องฟรีซเนี่ยเวลาละลายน้ำแข็งอะอย่าเอามาไว้ที่อุณหภูมิห้องเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มีชุ่มน้ำอะอันนี้ก็ใส่ไมโครเวฟแล้วก็เมื่อกี้เอามาชั่งน้ำหนักบนเครื่องชั่งก่อนทั้งหมดนี้500กรัมแล้วก็เอาไป defrost ในไมโครเวฟแบบ ชั่งแบบชั่งน้ำหนักอะก็คือเราก็กด500กรัมมันก็จะ defrost ไปแต่มันก็ยังเหลือน้ำแข็งหน่อยๆเราก็ ชุบ หยิบอันที่มันจะเย็นๆแต่ข้างในมันจะ ไม่แข็งแล้ว ก็หยิบอันรอบๆใช่ไหม ไม่ต้องหั่นใดๆทั้งสิ้นนะเราหรือจะหั่นก็แล้วแต่เราก็จะได้กินแบบ extreme หอยเชลล์มากๆดูดิหน้าล้นมากเลยอะ โหแสงมันสว่างไปใช่ไหม สว่างเกิน มันไม่ปรับให้ด้วยอ่ะ เอาเป็นว่าก็เรียงหน่อย อย่าพยายามเอาอันที่มันเป็นน้ำแข็งอะมานะครับ เอาอันที่มันเป็น แบบเนี้ย นิ่มแล้วอะแต่ยังเย็นๆอยู่ โห เยอะมากอะเยอะกว่าชามของเราอีกเมื่อกี้ เสร็จแล้วอันนี้เป็นโทบิโกะ ก็ซื้อมาเหมือนกัน เมย์ก็จะรู้หมดกระบวนการว่าเราทำยังไงใช่ไหม เมื่อกี้ช้อนที่เราใช้ในเมื่อกี้นะ ตักโปะลงไปจ้า เสร็จแล้ว แค่นี้เอง โหโทบิโกะแบบไม่ได้ใหญ่อย่างเงี้ยซื้อตามห้างที่มันแพงๆหน่อยนะ อย่าซื้อแบบ ถูกๆอ่ะมันจะเป็นไข่กุ้งแบบอันเล็กๆแล้วแบบรสชาติมันจะแบบไม่อร่อย แบบนั้นอะ อุ้ย <laughs> แล้ว นี่ก็เหลือใช่ไหม กรุบดีมากแล้วมันเค็มอ่อนๆมันเพิ่ม texture ให้ได้ดีมาก ก็เป็นอะไรที่เมื่อกี้เรากินแล้วเดี๋ยวนี้เอาให้เมย์กิน ไปได้ละไอ้ที่ล้างทิ้ง หอยเชลล์ยังเหลืออีกบานเลยอ่ะ แต่ว่านี่เหลือเกินครึ่งเลยนะกินไปแค่ครึ่งเดียวเอง โทบิโกะก็ยังไม่หมดเก็บไว้ได้อีกงั้น จริงๆต้นทุนนะถ้าเราแบบอันนี้คือเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสดไง ดังนั้นมันก็จะอยู่ ที่ชามหนึ่งใช่ไหม น่าจะ ข้าวมากับแซลมอนใช่ไหมซูชิเมื่อกี้คำละ คำเท่าไหร่วะ10เฉลี่ยประมาณ15บาทก็จะแบบ1 2 3 4 5 6 7 7คำคำที่5 15 7คำ เท่าไหร่วะ กดไม่ทันอ่ะก็เอาง่ายๆจานนี้ประมาณ200ก็คือ น่าจะถูกกว่า เยอะมาก ถูกกว่าไปซื้อแต่ว่ามันก็จะไม่สดเท่าซื้อแต่ว่า มันก็ยังเด้งแล้วก็ฟินอยู่ reaction น้องเมย์ยัง ไม่ลงมากิน เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ถือโอกาส tie-in ไปเลยเรารีวิววันนี้ นี่คือถังขยะ เสี่ยวมี่ เป็นเซ็นเซอร์ นี่มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เวลาสมมติถังขยะเต็มใช่ไหมกดอันนี้แทรกไว้ไอ้กดแช่ไว้มันจะซีลถุงอัตโนมัติซื้ออันนี้ใน Shopee ประมาณ 1,500 ประมาณนั้นนะแล้วก็มีถุงขยะแถมมาด้วยแล้วก็มีถุงขยะซื้อ refill มันก็จะเป็นกล่องแบบเนี้ย ก็ใช้งานสะดวกดีมันก็เป็นเซ็นเซอร์แบบนี้ ไม่มีสปอนเซอร์คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์อยู่ดีๆอยากกินทำก็เลย ถ่ายคลิปนะครับ ก็ถ้าเราได้กด กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เวลามีคลิป อะไรแบบเนี้ยไลฟ์อะไรสั้นๆแล้วก็ไลฟ์ไปเลยเพราะว่า เราไม่รู้จะไลฟ์ตอนไหนใช่ไหมอ๋ออีกอย่างหนึ่งโชยุเอาอย่างไหนไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหม ซื้อซูชิโชยุแถมมา เมื่อกี้ฉีกไว้แล้วอันหนึ่งครึ่งหนึ่งของเราราดเลย ราด ส่วนตรงหอยเชลล์มันจะยังไม่ค่อยมีรสชาติใช่ไหมก็ราดตรงหอยเชลล์เยอะๆหน่อย ตรงนี้ชึบ สวยงาม มากๆแล้วก็ไม่มีที่วางช้อนกันเลยทีเดียวเป็นโอ้โหข้าวหน้าล้นแบบ extreme มากจริงๆอันนี้ เรียกได้เลยว่าซื้อกินไม่ได้ราคานี้แน่นอนแล้วก็ วาซาบิ นะครับส่วนนี้เก็บไว้เดี๋ยวทำต่อได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับ